สวัสดีครับ ของที่บ้านที่อาจมีราคา คลิปนี้ผมนำเหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวปันนโกแห่งวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมมาให้พี่ๆรับชมกันนะครับ เหรียญที่นำให้ชมจะเป็นเต่าหล่อ รุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ปี สองห้าสามแปด เดี๋ยวเรามาดูลักษณะโดยรวมของเหรียญหล่อนะครับ องค์พระ องค์พระจะมีความกว้างประมาณสองเซนนะครับ แล้วก็สูงเนี่ยประมาณสามเซน ตรงกลางจะเป็นองค์พระสังฆจาย นะครับ แล้วก็มี ยันนะครับอยู่ข้างๆ แล้วก็ด้านฐานสังฆจาย ส่วนขอบก็จะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง นะครับ ไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ นะครับ เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ นะครับ อันนี้ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นอายันนะครับ อักขระยัน แล้วก็จะมีการตอกโค้ด นี่ครับ ผมซูมให้เห็นตอกโค้ด บริเวณนี้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวนะครับ ก็พุทธคุณจะเด่นด้านเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขาย รวมทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยก็ ครบทุกด้านนะครับ พุทธคุณ มีประสบการณ์มากมาย รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นที่นิยมของนักสะสมแล้วก็ผู้ที่อยากได้บูชานะครับ และราคาเนี่ยยังไม่แพงมากนะครับ อยู่ที่หลักร้อยไปปลายถึงพันกว่าบาทในสภาพที่ สวยมากๆ ก็สามารถสอหามาบูชาแล้วก็สะสม หรือใช้แทนวัตถุมงคลรุ่นที่ราคาสูงๆของหลวงปู่ได้เช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้ผมได้มาพร้อมกล่องเดิม นี่ครับ กล่องเดิม อันนี้คือกล่องที่ได้มา ก็ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และถ้าได้วัตถุมงคลของสะสมใหม่ๆมาผมก็จะทำเป็นคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ